ก็เป็นอันว่าผมน้องตังคุณเรก็ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยว ถ้ำเพชรโพธิ์ทองที่อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วนะครับ ติดกับชลบุรีจันทบุรีนี่แหละ ในภาคตะวันออกนี่แหละ บริเวณนี้เนี่ยมันเป็นรอยที่ มีน้ำหยดลงมา แล้วมันก็เลยมี มีประกายเพชรอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นเป็นเพชรแวบๆแวบๆไหม เออ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เป็นเพชรอ่ะส่องขึ้นไปบนให้เห็นชัดๆเลย อ่ะ โน่น เป็น หน้าผาหน้าไหลลงมา เป็นน้ำหยดไหลลงมาเนี่ย แล้วก็มาเป็น เกล็ดเพชรอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ ก็จะมีลมเนาะ แสดงว่ามัน ลมมันต้องมาทางนี้คุณลองส่องไปทางนี้ดิ เนี่ยเราเดินไปทางนี้มันต้องมีช่องลมแน่ๆเพราะว่ามันมีลมมันแรงมาก ตรงนี้เขาเลยเรียกว่าจุดรับลมถ้ำเพชรโพธิ์ทองอยู่ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วครับใกล้ๆกับชายแดนกัมพูชาตรงบริเวณนั้นเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองถ้ำคือถ้ำเพชรหาดทรายแก้วกับถ้ำเพชรโพธิ์ทองนะครับทางเดินเข้าไปก็ร่มรื่นแล้วก็มีต้นไม้นี่มีเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถนะครับเดินชมป่าไปด้วยแล้วก็ถึงแป๊บเดียวก็ถึงถ้ำแล้วครับทางเข้า ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง ก็จะต้องเดินจากที่จอดรถไป หกร้อยเมตรครับ ทางเดินเข้าไปก็จะผ่านต้นจันผา ที่อยู่สองข้างทางเนี่ยเยอะเลยทีเดียวครับต้นจันผา ต้นไม้ล้มขวางอยู่
ครับ
ต้นอะไรล้มครับเนี่ย
ต้นกฐินครับ
กฐินล้มแล้วเดินไปถ้ำอีกไกลไหม
ประมาณ
ไม่ไกลแล้วค่ะใกล้ถึงแล้วมาคนละครึ่งแล้วเนี่ย
ประมาณจากเดินร่วมมาเนี่ยครับ
อ๋อใกล้ถึงแล้วนะ ในถ้ำมีอะไรน่าชมมั่งครับ
โอ้มีแต่หินค่ะ
มีแต่หิน
แต่หินมันก็อาจจะมีค่านะถ้ามองมันมีค่าก็มันก็สวยอยู่นะ
เขาชื่อถ้ำอะไรนะคุณพี่
ถ้ำเพชรค่ะ
ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง
เพชรตัวทอง
เพชรโพธิ์ทอง
โน่นไอ้เขียนไอ้ตัวแดงมันไปไม่มาด้วยอ่ะ ไม่เรียกมันมาด้วยไอ้เขียน
เข้ามาก็มีป้ายถ้ำเพชรหาดทรายแก้วสระแอตกหายไป คณะกรรมการท่องเที่ยวชุมชนบ้านเขาเลื่อมเทศบาลตำบลคลองหาด ตรงนี้มีป้ายคำว่าถ้ำเพชรโพธิ์ทอง ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง ตรงนี้ก็มีบอนป่าขึ้นอยู่ สวยทีเดียว นี่บอนป่า แล้วก็มีพัดนางชี นี่ต้นพัดนางชี คงเอามาปลูกแล้วมาขยายพันธุ์ไปเอง ระหว่างทางก็เจอเนี่ยพวกเถาวัลย์ นี่ขึ้นอยู่ เป็นเส้นทางเดินป่านะ ตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะมีบอนป่าขึ้นตลอดเส้นทางแล้วก็ พวก พัดนางชี เขาก็ทำทางเดินไว้ให้แหละ เดินก็ต้องคอยระวังนะครับ ทางเดินป่าก็ประมาณสามร้อยเมตร จะถึงปากถ้ำหรือยัง เดินมาประมาณสามร้อยเมตรก็จะมาถึงปากถ้ำแล้วครับ
พี่น่าจะเปิดง่ายกว่าผม
ไม่มีข้างในเลยเข้าไปได้อีกนะ
อ๋อมันมีทางเดินเข้าไปอีกลึกๆใช่ไหม แต่ว่า ไม่กล้าเดินเข้าไปหรอกมืดตื้อๆ ถ้าไม่มีไกด์นำทางอ่ะ เราก็คงได้แค่มาดูแค่ปากถ้ำเท่านั้นแหละ
สองโค้ง
กี่โมง
นี่มาดูผนังถ้ำ
สี่
ห้าสี่ ห้าเลย
ก็เป็นลักษณะของ
ห้าเลย
รอยหินน่ะ
ไกลครับถ้าความไกล
นี่เดี๋ยวเราได้ใช้วิธีการกระจัดเหรอ
อืม
นี่ครับคือปากถ้ำ
ดีนะ
สองหนุ่มนั้นใครจะกล้าเดินเข้าไปในถ้ำ
ไปกับผมว่าน้องตั้นไปด้วยกันเนี่ย นะ
มันมืดนะไม่มีไกด์นำทางไม่มีไฟฉายส่องเราไม่ควรเข้านะ
นี่มีเข้าไปแค่นี้เอง ปั่น นี่ เห็นไหม
มันมีขึ้นไปอีกนี่
โอ้ยมีขึ้นไปอีก โอ้ หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่ลึกมากใช่ไหม
ไม่ได้เลยครับ
คือถ้ำคือไม่ลึก
โอ้แต่ลมเย็นมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
โอ้ยมีเข้าไปอีก
อ๋อมีเข้าไปอีกเหรอ
ขึ้นมาแล้วมีขึ้นไปเรื่อยๆเลยโอ้ยฝั่งสว่างตรงนู้นสว่าง
ไหน
ฝั่งนู้นสว่าง
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะสองทาง
โอ้
อ้าว น้องตังค่อยๆเดินขึ้นไปลูก ต้องมองเท้าด้วย มือก็ถือกล้องเนี่ย อ่ะมองพื้นด้วย ส่องพื้นให้หน่อยอ้าว
ของตั้งชัด
อุ้ย
เออระวังครับ
อ้าวไหนมามีแสงสว่างอยู่ตรงไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เราเดินนำไปเลย
โอ้อ้าวเอาไฟส่องสิ
เนี่ยมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนี่
ไหน
มีวัดมีมีทางด้วย
เดี๋ยวก่อนลูกหนูส่องทางนี้ก่อนลูกมันคือโพรงถ้ำ อ้าว อุ้ย
วิ่งลงหัวครับ
โดนหัวหิน
หนีลงหัว
อ๋อตรงนี้มีแสง เขามีราวไม้เกาะให้เกาะ อ้าวส่องเท้าส่องทางมาทางนี้ด้วย
เดินดูนะทัน
เดี๋ยวก่อนขอ ส่องกล้องก่อน ก็โอ้ภายในถ้ำนึงก็สวยอยู่ นี่ครับเป็นผนังมันก็เป็นโพรงหินน่ะ อ่ะลองส่องไฟไปที่ผนังที่ลูก อ่า อันนี้มีแสงธรรมชาติเข้ามา พอมาตรงนี้ก็จะมาเจอแสงมาโผล่อีกด้านหนึ่ง
นี่ก็ไม่ทางเข้าตรงนี้
ก็ เราก็จะเห็นเนี่ย คือสภาพของหินที่ มันก็ถูกน้ำกัดเซาะแล้วนะ คือ ถ้ำมันก็เกิดจากการที่ น้ำมันกัดเซาะ ผนังถ้ำ น้องตังตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะตรงนี้เป็นเป็นโพรงถ้ำอีกเหรอ เป็นโพรงถ้ำอีก นี่ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะทางที่เราเดินมา แต่ถ้ำนี้เนี่ย ไม่มีกลิ่นขี้ค้างคาว นี่มาอีกมุมหนึ่งนะมีแสงลอดเข้ามาจากปากถ้ำของอีกทิศหนึ่ง แล้วก็
ยังไม่ทัน
มา นี่ มีแสงเข้ามา ป้ายตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าห้องเขียวมรกต ก็คือมันมีตะไคร่น้ำสีเขียว
เปิดเป็นนั่นดู
เกาะขึ้นอยู่ ตามตามก้อนหินเนี่ย เขาก็เลยตั้งชื่อมันว่า ห้องเขียวมรกต ตรงนี้ก็มืด
ใช่ตรงนั้น
น้อง น้องตังขึ้นไปยืนบนยอดหินนั่นสิลูก อ่า
ยืนยืนแอคกัน รอ คุณรอ
ก็ เอาน้องตังมายืนสิลูก
ไปกล้าขึ้นแล้ว
อ้าว คือจะมาเที่ยวถ้ำเนี่ยมาคนเดียวคงไม่กล้า
ไม่กล้า
เพราะว่ามันมืดแล้วน่ากลัว อ้าวข้างบนมีอะไรมั่งให้เห็นสวยงามไหม
สวยครับ
อ้าวถ่ายถ่ายรูปลงมาข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวจะเอาภาพนี้ที่ถ่ายด้านบนไปอวดท่านผู้ชมน้องตังถ่ายรูปลุงด้วยลูก
ไม่เอา
อ่าถ่ายรูปลงมาเดี๋ยวจะ action อยู่ข้างล่างนี้
อ่ะเซลฟี่หน่อยเนาะ
ครับนี่คือเป็นภาพที่มองจากข้างบนแล้วผมก็อยู่ข้างล่าง ภาพก็ไม่รู้เป็นไงเดี๋ยวจะไปดูในกล้องเพราะว่าน้องตังก็อยู่ข้างบนแล้วถ่ายให้นะครับก็พาลงถ่ายภาพนิ่งด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเนี่ยพามาเที่ยวถ้ำชื่อว่าถ้ำเพชรโพธิ์ทองอยู่ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วอยู่ภาคตะวันออกนี่เองก็มันก็เป็นถ้ำไม่ค่อยใหญ่มากแล้วก็มีหลายห้องนะครับก็มาเนี่ยก็เป็นถ้ำหินปูนเอ่อก็เป็นโพรงถ้ำแล้วก็ก็ไม่มีแสงไฟให้แต่ว่ามันมีทางเข้าสองทางสามทางนะครับก็ พามาชมมาเที่ยวด้วยกันขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ะลองเดินส่องไฟนำเข้าไปข้างหน้าสิว่าข้างในนี้มันมีอะไร มันมืดๆอ่ะมันคงไม่ค่อยมีอะไร แต่มันลึกเข้าไปอีกไหม มันเป็นทางลึกเข้าไปอีกอ่ะ
มีบันได บันได
มีบันไดด้วยเหรอ โอ้มีบันไดขึ้นไปอีกอ่ะ เดี๋ยวรอด้วยครับ ส่องไฟให้ด้วยครับ
การของไปของไปต่อ
คือมันควรจะมีไกด์มาด้วยแต่ว่าเราไม่มีไกด์เนี่ยมากันเองก็ต้องมาคนเดียวไม่เหมาะอันนี้
โอ้จุดรับลม ลมเย็นมาก
มันมีจุดรับลม แสดงว่ามันมีช่องลมอยู่ตรงนี้
ใช่ฝั่งหนึ่ง
อ่ะ ตรงนี้มีน้ำโอ้ตรงนี้ลมแรงมากเลย ถ่ายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอ๋อตรงนี้มันมีหินงอกหินย้อย อยู่ตรงนี้นี่ หินงอกหินย้อย แล้วตรงนี้ ลมมันแรงมาก บริเวณนี้เนี่ยมันเป็นรอยที่ มีน้ำหยดลงมา แล้วมันก็เลยมี มีประกายเพชรอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นเป็นเพชรแวบๆแวบๆไหม เออ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เป็นเพชรอ่ะส่องขึ้นไปบนให้เห็นชัดๆเลย อ่ะ โน่น เป็น หน้าผาหน้าไหลลงมา เป็นน้ำหยดไหลลงมาเนี่ย แล้วก็มาเป็น เกล็ดเพชรอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะลมเนาะ แสดงว่ามัน ลมมันต้องมาทางนี้คุณลองส่องไปทางนี้ดิ เนี่ยเราเดินไปทางนี้มันต้องมีช่องลมแน่ๆเพราะว่า มันมีลมมันแรงมาก ตรงนี้เขาเลยเรียกว่าจุดรับลม นะ อ่ะ
ระวังหัวนะ
เนี่ยระวังหัว ตรงเนี้ย
โอ้ห้องใหญ่มากแล้วตรงนี้มีทางมีแสงไฟด้วย ตรงนี้ห้องใหญ่มากเลย
นี่ ต้องก้มหัวนะตรงเนี้ย อ่ะ เอ๊ะตรงนี้ลมหายไปแล้วอะ
ใช่
เอ้าตรง
ลมหายเลย
เอาตรงนี้ไม่มีลมเลย เอาลองส่องเข้าไปดิ ลองส่องเข้าไป เอ้ามันมีแสงมาทางนู้นอีกนะไอ้แสดงนี่มันไม่ใช่ถ้ำเล็กๆนะเนี่ย คนที่จะไปเที่ยวก็ควรจะต้องเตรียมไฟฉายไปด้วยละครับผมก็ใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละเป็นไฟฉายเอาเป็นว่าถ้าแบตหมดขึ้นมาก็ยุ่งเลย เขามีปลั๊กไฟให้แต่ว่า เอ่อไม่มีไฟ อ่ะลองส่องมาตรงนี้เป็นเสาหินเนี่ยส่องตรงนี้นี่นี่โอ้โห อันนี้สวยเลยล่ะ นะครับ อันนี้สวย นี่ ก็เป็นเหมือน หนูส่องให้มันเห็นชัดๆลูก เนี่ยเหมือน เหมือนเจดีย์กัมพูชาเลย <laughs> เหมือนเจดีย์เลย นะครับนี่ สวยมาก แหมถ้าเขาไม่มาจุดนี้นะเสียดายแย่เลยหนูลองส่องไปทางด้านซ้ายอีกสิลูก มีอะไรบ้าง ก็เป็นโพรงถ้ำส่องไปบนหลังคาสิโอ้นี่ไง มันมีดอกดอก ลายลาย เหมือนใบโพไงลูก เนี่ยสังเกตไหมเหมือนใบโพไหม
ใบโพธิ์สีทองด้วย
อ่าใบโพสีทองเขาถึงได้ตั้งชื่อว่า
ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง
ถ้ำเพชรแล้วก็โพทองนี่ไงเนี่ย รอบเพดานลองส่องไปให้ตรงๆที่ลูกนั่นเห็นไหม โอ้มันมีสีของน้ำอ่ะที่มันหยดลงมาตามผนังถ้ำ กลายเป็นเหมือนว่าใบโพเนาะ อ่า
แล้วก็นี่คือลำต้นต้นโพ
แล้วก็แหมต้นนี้ก็สมมุติว่าเป็นต้นโพเป็นรูปเจดีย์เอาส่องไปที่ทุกรูปเจดีย์ก่อนลูกนี่ โอ้สวยครับ เลยตั้งชื่อว่าถ้ำเพชรโพธิ์ทองแล้วตรงนี้เนี่ยนะมันก็จะมีเป็นเว้าๆเข้าไปนี่อ่ะอ่ะลองมาส่องดูหน่อยสินี่เห็นไหม โอ้ สวยทีเดียวครับ นี่ ก็พอได้แสงเงาเข้าไปมันสวย ลงไปทางด้านหลังสิ ลงไปทางด้านหลังแหมนี่ลำบากเหลือเกินเนี่ยไม่ใช่เพื่อผู้ชมไม่ทำขนาดนี้นะเนี่ย คือมือหนึ่งก็ถือกล้องตีนก็ต้องเดิน อ่าไฟฉายก็ไม่ได้ถืออ่ะนั่นหนูลองส่องไปดิ นี่โอ้ด้านนี้ก็สวยนะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตนี่ไง ตรงฝาผนังถ้ำเนี่ยนะครับ มันจะมีเหมือนใบโพจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งไปมันจะกลายเป็นใบโพไหมเพราะมันมีเงา เงากล้องไป เงามือเราไปติดอยู่ที่เอ่อผนังถ้ำนี่ อ่ะเดี๋ยวจะลองถ่ายภาพนิ่งไปดู บางอันมันก็เหมือนบางอันมันก็ไม่เหมือนหรอกใบโพอ่ะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเหมือนล่ะ อ่ะลองไปทางด้านโน้นนะครับ มองพื้นก่อน อ่ะ มองพื้น เราเห็นแสงลิบๆอยู่ไกลๆนู่นน่ะ
พอเห็นครับ
อ๋อแต่ว่าเราจะอาสาเดินไปไหม อ่ะอ่ะ ขอหยุดกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง
ลุงเอาโทรศัพท์
มาตรงนี้ก็เป็นโพรง แต่ว่าคงไม่กล้ามุดลงไป ได้ยินเสียงร้องจิ๊บจับจิ๊บจับน่าจะเป็นเสียง ตรงนี้ได้กลิ่นขี้ค้างคาวแล้วล่ะ ก็มีเห็นแสงทะลุอยู่ไกลๆนั่นนะครับ ก็ขึ้นไปมันก็คงเป็นโพรงที่จะมีแสงลอดเข้ามาได้ แต่ว่าไม่มีใครอาสาขึ้นไปละ ก็คงจะไปเจอปากถ้ำอีกแหละ ตรงนี้ลองส่องมาทางด้านขวาสิ โอ้ก็เป็น เป็นเชิงเว้าของหินน่ะ บนเพดานลองส่องเป็นเพดานตรงๆที่เออเพดานมันสูงขึ้นนะลองส่องตรงสูง โอ้มันตรงนี้เหมือนมันเป็นเพดานสูงเลยอ่ะอุ้ยเออต้องทรงตัวดีๆล่ะนะตรงนี้ก็ยังมองเห็นอ่ะส่องไปทางด้านขวา โอเค นี่ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีหินงอกหินย้อยเป็นหินที่ถูกกัดเซาะมากกว่านะตรงนี้มันก็มาเจอโพรงมันก็เจอโพรงเจออะไรไปเรื่อยๆแหละครับเนื่องจากว่าไม่มีไกด์นำนะเราเป็นไกด์นำตัวเองอ่ะก็สุ่มๆเดินเอานะครับ เราเดินมันปัญหาคือเราแล้วเราจะกลับถูกไหมล่ะเออไม่ใช่ว่าไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วสุดท้ายเรากลับไม่ถูกนะเออ
เดินตามสายไฟครับ
อ่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเรากลับไม่ได้นะครับ ติดอยู่ในถ้ำเนี้ย
เออ
ประโอ้ประตูสู่ตำหนักอ้าวนี่เรามาอีกทางแล้วนี่ โอ้ตรงนี้เป็นประตูสู่ตำหนักเดี๋ยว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 อ่ะขอสายกล้องหน่อยโอเคนะครับอ่ะโอ้ตรงนี้มันเหมือนมันเป็นเหมือนอะไรนะมันเป็นเหมือนเวิ้งอ่ะเอาเอาเอาไฟนำหน้าหน่อยโอเคนะครับโอ้อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ โอ้มีเสียงก้องกังวานด้วย
อืมหันทางหันทางซ้ายดิ
หันมาทางซ้าย โอ้
ห้องพ่อปู่
หันมาทางท้ายมันมี
ห้องพ่อปู่ฤาษี
ห้องพ่อปู่ฤาษีเราเดินเข้าไปดูสิ ห้องพระปู่ฤาษี โอ้มันมีว่านี่ คือเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเดี๋ยวกลัวปัญหาคือจะออกไม่ถูกนะ
ออกถูกครับจำได้
แบตกล้องหมดกลายเป็นเด็กติดถ้ำเขานางนอนเขาต้องลงข่าวมาล่าตามกันแบบว่าเป็นข่าวใหญ่โตระดับโลกอีกนะเออ เพราะ เพราะตรงนี้มีน้ำหยดลงมา โอ้ อ่ะลองส่องไปตรงนู้นดิ คือมันมีแยกซ้ายแยกขวาไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไม่ถูกกันสิ
อ่ะเรากลับก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะก่อนเดี๋ยวจะจำอะไรไม่ได้
ผมที่จะ
คือการเที่ยวถ้ำนี่มาคนเดียวไม่เหมาะนะเนี่ย
ไม่เหมาะเลย
ไม่เหมาะมากๆแล้วข้อสำคัญไม่มีไกด์เนี่ยไม่เหมาะเลยล่ะ นี่เราดุ่มมากันเองสามคนเนี่ยอ้าวตรงนั้นเป็นอะไร
นี่เป็นพระพุทธรูป
ไหนมีพระพุทธรูปด้วยเหรอ
ห้องชุมนุมเทวดา
ห้องชุมนุมเทวดา โอ้ตั้งชื่อซะเพราะเลยอ๋อมีพระพุทธรูปอยู่ เออพระคุณเจ้าอย่าให้ข้าพเจ้าหลงทางนะครับให้กลับถูกนะอ่ะ นี่ มองส่องไปข้างบนตรงนี้คงตันแล้วล่ะ
ครับสุดแล้วครับไม่
สุดแล้วนะห้องชุมนุมเทวดาก็ชื้นๆหน่อยตรงนี้ มีน้ำหยดลงมาที่พื้น
มีหินงอก
อ๋อมีหินงอกด้วยนะมาส่องหินงอกหน่อยสิ
ลงมาอยู่
อ่ะ ส่องไปดิอ๋อนี่ไงมีน้ำหยดลงมาปอแปะปอแปะหน้าฝนคงหยดเยอะกว่านี้ นี่ไงมียังมีน้ำหยดลงมาเลยห้องชุมนุมเทวดา อ่ะตรงนี้ก็ลงมาทางด้านซ้ายเห็นไหมก็ จะมีน้ำหยดลงมา ก็มีหินอยู่นะครับ
ลงอยู่
โอเค นะครับไปทางอ่ะเราเราเราย้อนกลับเราย้อนกลับ นะครับเราคงจำทางได้นะ น้องตังหนูจำได้ไหมลูก อ่ะ หนูจะบอกอีกคนนะว่าจำไม่ได้อ่ะ อ่ะ ส่องมา คือไม่มีใครมาเที่ยวเลยอนุส่องไปด้านหน้าลูกส่องไปด้านหน้า มันมีทางลงอยู่ตรงนี้ อ่ะผมขอปิดกล้องก่อนละครับเพื่อลง ตัง หนูแน่ใจนะว่ามันทะลุถึงกัน แล้วมันต้องก้มเดินอย่างเงี้ยนะ โอ้ยแต่มันมีสายไฟละ มันต้องก้มเดินมาอย่างเงี้ยมันทะลุถึงกันแน่นะ เฮ้ย ถ้าเกิดมันไม่ทะลุล่ะมันสลับซับซ้อนมากเลยนะ เราข้อสำคัญคือเราไม่เคยมา
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนี่ผมถือกล้องด้วย เดินด้วยนะคุณต้องเห็นใจหน่อยอ่ะ ตกลงมาที่เดิมปะเนี่ย
นี่ยังไง
ไหน
ต้นโพ
โอ้อุ่นใจแล้วครับมาตรงจุดเดิมก็คือ ตรงที่มันเป็น ที่เป็นเม็ดทรายอ่ะไม่ใช่ตรงเป็นเพชรอ่ะ โอ้โล่งใจไม่หลงละ
ไม่ต้องโพ ต้นโพใบโพ
แล้วก็มีใบโพอยู่ตรงนี้อ่ะถ้างั้นเราก็ต้องกลับทางนี้ถูกทางละ ใจหายนึกว่าจะมาหลงในถ้ำ ติดเด็กไอ้เหมือนถ้ำเหมือนเด็กติดถ้ำที่เขานางนอน นี่คุณเดินนำหน้าคุณเห็นใจคนถ่ายกล้องด้วยนะครับ
ระวังหัวนะครับ
เดินไปหอบไป
ต้องถ่ายมันติดด้วย
อืม แต่เสียดายว่ากล้องมันไม่ติดเพชรอ่ะ
ได้สวยมาก
เพชรสวยมาก
สอง
ไหนมันลองส่องให้มันเห็นเพชรดิมันจะเห็นเพชรไหมประกายเพชร
ไม่เห็นเลย
อ่า
ในกล้องเห็นหรือเปล่า มีแวบๆอยู่หน่อยๆ
เออ อ่าแวบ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 นี่แวบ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 นี่ไงแวบแวบเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นใกล้ๆแล้วเออเออนี่ไง
นี่นี่นี่ไงแวบๆหน่อยๆนี่ อืม
นี่ไงนี่ไงแวบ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  เนี่ยครับ ที่เขาเรียกว่า ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง มันมีทั้งเพชรมันมีทั้งใบใบโพนี่ไง ตรงนี้นี่เอง ก็เป็นพวกซิลิก้าล่ะครับ นะแร่ซิลิก้า ลองลองโฉบไฟแวบๆไปมามันจะแวบปะ <laughs> โอเคนะบางบางมุมมันก็แวบนะนี่นี่ อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะกลับ จำทางโอ้ตรงนี้ลมเย็นมากเรามาตรงช่องลมเย็นแล้วไม่ต้องส่องทางผมเดินนำก็พอละ ครับน้องตังหนูแน่ใจนะว่าทางมันถูกอ่ะ อ่ะตรงนี้มาเจอแสงธรรมชาติแล้ว นะครับอ่ะน้องตังนำทางออกทางไหนโอ้ตรงนี้มันมีโพรงอีกแล้วเนี่ย เราจะออกทางไหนออกทางโอ้ตรงนี้ถ้ามองมาทางนี้สวยนะเนี่ย อ๋อแล้วได้ยินเสียงลมพัดอยู่ด้านนอก อ่ะ เรากลับถูกทางแล้ว โอ้ เดินถ้ำนี่ ทั้งเท้าทั้งตาทั้งตีนแล้วก็มือถือกล้องด้วยเนี่ยสองมือเนี่ย ถ้าการทรงตัวไม่ดีนี่ไม่ไหวนะเนี่ยนี่ต้องขอบคุณเห็ดหลินจือนะเนี่ย ทำให้การทรงตัวเราดีขึ้น โฆษณาเห็ดหลินจือไปเลยในตัว เอาน้องตังดูสองทางเลยลูก อ่ะ นี่ ไม่ผิดทางแน่นะหนูนะ อ๋อมันต้องมุดลงไปตรงนี้อีกอะ อ่ะอ่ะไปหนุ่มนำทางเลย นี่ถ้าเราไม่มี จริงๆเราไม่มีไฟฉายหรอกเราใช้โทรศัพท์นี่แหละเป็น อ้าวน้องตังดูทางสองทางตรงนี้หน่อยลูกอ่ะ เราใช้โทรศัพท์เป็นไฟฉาย คือ สมัยนี้เนี่ยนะ โทรศัพท์นี่มันใช้ได้เกือบทุกอย่างแล้ว เป็น memory เบอร์โทรศัพท์เป็นไฟฉาย เป็นโทรศัพท์เป็นกล้องวิดีโอ เป็นทีวี แหมยังหุงข้าวตากผ้าซักผ้าไม่ได้เท่านั้นเองหนูจะเดินไกลหนูส่องทางให้ให้ลุงด้วยลูก นี่ขาออก ครับ อ้าย ชัยโย เราเห็นปากถ้ำแล้ว เราไม่ติดถ้ำ เหมือน นักฟุตบอลหมูป่าแล้ว <laughs> ไม่งั้นนะเราจะต้องเป็นข่าวดังไปทั่วโลก เออ ครับ ก็อย่างที่พูดไว้ว่า โทรศัพท์สมัยนี้นะ เหลือแต่ยังหุงข้าวไม่ได้กับซักผ้าไม่ได้เท่านั้นเอง ยังเหลืออะไรที่โทรศัพท์ทำไม่ได้ เป็นคอมพิวเตอร์เป็นกล้องมือถือเป็นไฟฉาย เป็น memory เป็นโน้ตบุ๊ก เป็นเครื่องคิดเลข เป็นทีวี เกือบเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันแล้วอ้าว เราก็อำลา ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดีนะยังไม่ค่ำถ้าเรามาติดถ้ำอยู่ตอนค่ำนะอ่ะเราต้องใช้เวลาเดินกลับอีกประมาณ ยี่สิบนาที ครับ ก็เป็นอันว่าผมน้องตังคุณเรก็ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยว ถ้ำอะไรลูกถ้ำเพชรโพธิ์ทองที่อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วนะครับติดกับชลบุรีจันทบุรีนี่แหละ ในภาคตะวันออกนี่แหละก็เกือบเอาเป็นว่าสนุกสนานได้เหงื่อแล้วก็ได้เสียวได้สวยเกือบหลงทาง ดีนะน้องตังจำแม่นนะไม่งั้นเราออกกันไม่ได้นะเราจะกลายเป็นข่าวดังทั่วโลกนะลูกเขาต้องมาตามหาเราก็ทั้งวันทั้งคืน <laughs> สัญญาณโทรศัพท์หมด แบตหมดอย่างเงี้ยเอาเป็นว่ามาเที่ยวถ้ำอย่างนี้ก็ควรจะมีไกด์พามาด้วยนะครับเพราะเราก็ไม่มีไกด์พาเลยเราก็มากันเองเนี่ยสามคนเนี่ย แหมกรรมการเขาก็บอกว่า มีหมาตัวนึงให้เอานำมาเราเรียกมันก็ไม่ยอมมาหมาตัวนั้นนะก็บอกหมดเวลาแล้ว โอเคนะครับถ้ามายังไงก็มาเที่ยวได้ เออแต่ว่าควรจะบอกกรรมการวัดแล้วก็ ให้เขาพามาด้วย กรรมการวัดเขาบอกว่ามันจะมีหมาตัวหนึ่งนะครับชอบพานักท่องเที่ยวมาเดินนำแต่วันนี้มันขี้เกียจมามันไม่ยอมมาด้วย มันอาจจะติดสัตว์อยู่ก็ได้นะครับนี่ไงพอเดินมาถึงมันก็อยู่พอดีเดินออกมาหมาก็มาต้อนรับใช้ดำไม่แดง เมื่อกี้ทำไมไม่พาไปเที่ยวฮะ นี่ไม่มีคนเลยอ่ะ เมื่อกี้มีแม่ชีกวาดอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีละ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าออกมาได้แล้ว
เป็นไรนะ
อ๋อสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เกือบหลงเกือบหลงถ้ำเนี่ย
โอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ชวนมากรุงเทพไปด้วยเนาะ
ชวนเขาไม่ไปครับ
นะ
โอ้ยถ้าหลงถ้ำนะเป็นข่าวดังเลยล่ะ
ไม่รู้แกรู้
แล้วถ้ำอีกอีกถ้ำทางด้านขวาแล้วไม่กล้าเข้าไปกลัวมืดก่อน
โอ้ไฟไฟไฟเสียยังไม่ได้ซ่อม
ไอ้ถ้ำทางด้านขวาที่ถ้ำเพชรอะไรนะครับ
แต่ทำเพชรโพธิ์ทองไปไปทำหาดเหรอ
ไปถ้ำที่ลึกเข้าไปอะครับ
ทำเพชรโพธิ์ทอง
แล้วอีกถ้ำทางด้านขวาล่ะ
ซ้ายมือ ทำด้านขวาทำหาดทรายแก้วก็สวยค่ะแต่ไฟมัน
ไม่มัน
เสีย
อ๋อมันไม่มีแสงธรรมชาติเลย
เอ่อแสงธรรมชาติไม่น่าจะเข้าถึงเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ครับดีแล้วที่เราไม่ไปนะโอเค
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
จ้า